พี่แบงค์พี่จะอัดคลิปแบงค์ต้องอยู่ห้องคนเดียวแล้วพูดคนเดียวพี่
อ่ะเริ่มแล้วครับ โอเคเดี๋ยวพี่ไปอยู่ห้องคนเดียว
พี่ก็จัดการยิงปืนเปิดพิธีเลยพี่
ไม่ต้องอ่ะแค่นี้ก็พอละ
เอาละครับตอนนี้เริ่มการ วอลแคนกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทั้งสองฝั่ง ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะครับ อันนี้ใครเนี่ยอันนี้คุณโต๊ดนะครับวิ่งอ้อมไปทางนี้แล้ว ฝั่งนู้นคุณออสกับคุณเอฟนะครับอยู่กันสองคนฝั่งนี้มีคุณตั๋งคุณแดงแล้วก็คุณโต๊ดนะครับ ตอนนี้กำลัง มีการ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ผีให้นะครับ ตอนนี้มีคนมาอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งคนแล้วนะครับ ตอนนี้มีคนอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งคนแล้วนะครับ มีคนอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งคนแล้วนะครับโอ้ตอนนี้กระโดดอย่ายิงอย่ายิง <laughs> โอ้โห แม่งยิงกูทำไม
เฮ้ยพี่แบงค์ว่ะ
มันยิงพี่ตายไปแล้ว
อ้าวคนถ่ายตาย
บวกเลยบวกต่อ
บวกต่อไปเลยพี่หยุดคลิปไปแค่นี้แหละ